โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show นะครับ ขอส่งผลงานไปอีกหนึ่งคันนะ วันนี้ถือเป็นคิวของเจ้า NMAX หนึ่งห้าห้า คันนี้เป็นปีเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบเอ็ด โฉมปัจจุบันนะครับ ก็เรียกได้ว่าคันนี้อายุไมล์เนี่ยนะครับ ไม่เกิน สิบ กิโลนะครับ ก็ขี่จากศูนย์มาก็มาจัดแต่งเลยทันทีนั่นเองครับ อย่างที่เราเคยบอกกันไปนะครับสำหรับรถที่อ่าต้องการติดกล่องท้ายหรือปี๊บอลูมิเนียมด้านท้ายเนี่ยนะครับ แนะนำมากๆเลยครับว่าควรจะเปลี่ยนชิวหน้านะครับ เพื่อที่จะให้มันรับกันนั่นเองนะ แล้วชิวหน้าแต่งตัวนี้นะครับ เป็นชิวหน้าที่สามารถที่จะผลักลมนี่ครับนะฮะผลักลมขึ้นไปเหนือหัวเราได้นั่นเองนะครับ ไม่ไม่ทำให้ลมปะทะตัวแล้วก็เหนื่อยมากเกินไปนะครับ อ่า นี่ครับทรงของเขาอ่า แร็คท้ายที่ลูกคันนี้ลูกค้าเลือกใช้นะครับ เป็นแร็คท้ายทรงศูนย์แบบนี้ครับ เป็นงานอลูมิเนียมอลลอยนะครับของ PANTHER MOTO แล้วก็ตัวปี๊บอลูมิเนียมขนาดความจุ สี่สิบห้า ลิตรครับเพื่อนครับ แบบนี้ครับ อ่า ตัวขนาดความจุ สี่สิบห้า ลิตรเนี่ย อย่างที่เพื่อนถามกันมานะครับผมว่ามันเกินตัวรถไหมซอกแซกยากไหมนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ามันไม่เกินปลายแฮนด์ครับเพื่อนครับ ไม่เกินแน่นอนนะครับ ขี่ได้เหมือนเดิมซอกแซกได้เหมือนเดิม แล้วก็คล่องตัวเลยทีเดียวนะครับ อ่ะตอบคำถามอีกหนึ่งคำถามครับว่าตัว สี่สิบห้า ลิตรเนี่ยใส่อะไรได้บ้างนะครับ อ่า เราเปิดงี้ปุ๊บนะครับบังเอิญไขกุญแจไปแล้วนะ เปิดฝาครับ PANTHER MOTO สี่สิบห้า ลิตรจะมี inner มาให้อยู่แล้วนะครับผมถือเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลย ขอบยางกันน้ำแบบนี้ครับนะฮะแข็งแข็งเนียนๆเลยนะครับ อ่า หมวกกันน็อกหนึ่งใบเหลือพื้นที่อีกประมาณหนึ่งเลยครับ แบบนี้เลยนะครับ เต็มใบนะ หมวกกันน็อกเต็มใบนะครับ นี่ครับ สวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะครับ อ่า ปั๊บ ล็อกแบบนี้ นี่ครับ โอเค สนนราคาชุดนี้ทั้งชุดนะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์ด้วยเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณที่ตามชมนะครับ สงสัยอะไรหรือต้องการสอบถามอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆจะอัปเดตกันอีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ